สรุปหนังสือ Miracle Morning ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้า หนังสือพูดเรื่อง หก กิจกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ นี่เป็นหนังสือเล่มเล็กๆ เขียนโดย Hal Elrod หนังสือเล่มนี้เกิดจากช่วงที่เขาตกต่ำที่สุดในชีวิต มีหนี้หลายล้านบาท เขาได้ฟังจิมโรน แล้วสะดุดใจกับคำพูดที่ว่า ความสำเร็จในชีวิตจะไม่มากไปกว่าระดับการพัฒนาตัวเองของคุณ เขาก็เลยตั้งเป้าว่าการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และเริ่มศึกษาว่าคนที่ประสบความสำเร็จทำอะไรในตอนเช้า รวมแล้วได้ หก ข้อ เขาก็เลยลองทำดูทุกข้อซะเลยนะครับ ผลก็คือชีวิตดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ในที่สุด กิจกรรม หก ข้อมีอะไรบ้าง หนึ่ง การทำสมาธิ สอง การพูดในเชิงบวกกับตัวเอง สาม การจินตนาการถึงเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้น สี่ การออกกำลังกาย ห้า การอ่านหนังสือ และ หก การเขียนบันทึก ทั้ง หก ข้อนี้ใช้เวลาทำไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง และถ้าคุณยุ่งจริงๆ จะใช้เวลาข้อละ หนึ่ง นาทีก็ยังได้ และคุณก็สามารถสลับกิจกรรม หก ข้อนี้ก่อนหลังได้ตามชอบครับ และข่าวดีสำหรับคนนอนดึกนะครับ เพราะจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้า เขาขอแค่ให้คุณตื่นเร็วขึ้นกว่าปกติ เพื่อจะได้มีเวลามาทำ หก ข้อนี้ครับ หก กิจกรรมที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ข้อ หนึ่ง การทำสมาธิ คนส่วนใหญ่เริ่มต้นตอนเช้าด้วยความยุ่ง เครียด หรือขี้เกียจ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่ดีนะครับ หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่วิธีที่คนที่ประสบความสำเร็จเริ่มต้นวัน วิธีที่ดีกว่าคือเริ่มต้นด้วยความสงบ ทำให้จิตใจผ่อนคลายและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การทำให้จิตใจสงบมีหลายแนวทาง ตั้งแต่ทำสมาธิ สวดมนต์ ไปจนถึงการขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิต หนังสือบอกว่าจะทำวิธีไหนก็ได้ตามที่คุณถนัดครับ ส่วนใครที่ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน หนังสือมีแนวทางให้ทำตามดังนี้ หนึ่ง หาที่เงียบๆ นั่งสบาย ถ้าเป็นไปได้อย่านั่งบนเตียงนอน เพราะมันชวนให้นอนต่อนะครับ สอง นั่งปิดตา หรือจะมองพื้นที่ห่างออกไปประมาณ สอง ฟุตก็ได้ สาม หายใจเข้าลึกๆทางจมูก เริ่มด้วยการหายใจเข้า สาม วินาที ระหว่างหายใจเข้านับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง สอง หนึ่งพันสอง สาม หนึ่งพันสาม กลั้นหายใจ สาม วินาที ระหว่างกลั้นหายใจนับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง สอง หนึ่งพันสอง สาม หนึ่งพันสาม แล้วหายใจออกทางปาก สาม วินาที ระหว่างหายใจออกนับ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง สอง หนึ่งพันสอง สาม หนึ่งพันสาม พยายามจดจ่อที่ลมหายใจ ระหว่างนี้ความคิดต่างๆจะดังขึ้นในหัวทันที ขอให้รับรู้และปล่อยเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ผมคือคนสรุปนะครับ ขอขยายความตรงนี้นิดนึง ใครที่สงสัยว่าจะปล่อยวางความคิดของตัวเองยังไง ให้นึกภาพเวลาที่แม่เรียกแล้วเราไม่สนใจนะครับ คือหูเนี่ยได้ยินคำพูดของแม่ แต่เราไม่สนใจ เราสามารถเมินความคิดตัวเองได้แบบนั้นเลยครับ แต่ความคิดมันเร็วและมีพลังกว่าคำพูดมากๆ การจะเมินมันได้ต้องใช้เวลาฝึกครับ จินตนาการว่าเราหายใจเอาพลังเชิงบวกเข้ามา และหายใจพลังบวกออกไป อาจจะนึกถึงคำบางคำแล้วโฟกัสไปที่คำนั้น เช่น อาจพูดกับตัวเองว่า ฉันหายใจเอาพลังแห่งความสงบเข้าไป และฉันหายใจเอาพลังแห่งความรักออกมา หรือใช้คำว่าพุทโธแบบศาสนาพุทธก็น่าจะได้เหมือนกันครับ ช่วงเริ่มต้นใช้เวลานั่งสมาธิแค่ หนึ่งถึงห้า นาทีก็โอเคแล้วครับ แล้วค่อยเพิ่มเวลาขึ้นก็ได้ถ้าคุณต้องการ ข้อ สอง คำปฏิญาณ คำปฏิญาณหรือ affirmation คือการพูดในเชิงบวกกับตัวเองซ้ำๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองและในสิ่งที่ต้องการ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มีความคิดวนๆอยู่ในจิตใต้สำนึก เราไม่รู้ตัวว่ามีคำพูดเหล่านั้นอยู่ ความคิดในจิตใต้สำนึกที่เราไม่รู้ตัวนี้มาจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ จากความคิดของคนอื่นๆ จากสื่อที่เราดูบ่อยๆ จากสภาพแวดล้อม และจากความคิดของเราเอง มันเป็นเหมือนโปรแกรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหมดของเรานะครับ ส่งผลถึงสุขภาพ ความมั่นใจ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และการประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ถ้าเราไม่เปลี่ยนโปรแกรมนี้ให้เป็นสิ่งที่ต้องการ ชีวิตจะไม่ก้าวหน้าอย่างที่หวัง แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถเปลี่ยนโปรแกรมนี้ได้ครับ การพูดคำปฏิญาณเพื่อเปลี่ยนโปรแกรมในจิตใต้สำนึกมีหลายแบบ และสำหรับหนังสือเล่มนี้เขาแบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง หาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณทำอะไรก็ได้และเป็นอะไรก็ได้ คุณต้องการอะไรในชีวิต จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การเงิน การงาน วิธีคิด นิสัย การมองโลก ไปจนถึงความสัมพันธ์ ขั้นตอนที่สอง ถามว่าทำไมตัวเองถึงต้องการสิ่งนั้น การเข้าใจอย่างชัดเจนว่าทำไมถึงต้องการสิ่งนั้นจะช่วยให้เป้าหมายแน่วแน่ขึ้น ขั้นตอนที่สาม ระบุให้ชัดเจนว่าตัวตนในอนาคตของคุณเป็นแบบไหน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณเปลี่ยนไป ดังนั้นต้องระบุตัวตนในอนาคตที่คุณต้องการจะเป็นให้ชัดเจน ขั้นตอนที่สี่ ระบุถึงสิ่งที่คุณจะทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ลองคิดดูว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เป้าหมายสำเร็จ ตัวอย่างเช่น เป้าหมายของผมคือการพัฒนาตัวเอง คำปฏิญาณของผมก็อาจจะเป็นแบบนี้ ผมจะอ่านหนังสือทุกวันอย่างน้อยวันละสิบหน้า และจดใจความสำคัญของมันเพื่อให้จำง่ายขึ้น หลังจากนั้นจะเอาที่สรุปไว้มาอ่านเพื่ออัดคลิปลง YouTube เพื่อแชร์ความรู้ให้คนอื่นๆ หรือถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก คำปฏิญาณก็อาจจะเป็น ผมจะตั้งใจทำ ไอ เอฟ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ห้า วันต่อสัปดาห์ และออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ขั้นตอนที่ห้า เพิ่มข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจ ถ้ามีข้อความอะไรที่คุณอ่านแล้วรู้สึกได้แรงบันดาลใจ หรือมีกำลังใจ ให้ใส่เพิ่มลงไปในคำปฏิญาณด้วย สมองของผู้เขียนเสียหายมากจากอุบัติเหตุ ทำให้เขาแทบไม่มีความทรงจำระยะสั้นเหลืออยู่เลย เขาก็เลยลองใช้คำปฏิญาณว่า ฉันจะปลดปล่อยความเชื่อที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นอยู่ ที่ว่าตัวเองมีความทรงจำแย่มาก เพราะสมองของฉันเป็นกลไกมหัศจรรย์ที่สามารถเยียวยารักษาได้ด้วยตัวเอง และความทรงจำก็จะสามารถพัฒนากลับมาได้ เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้มากแค่ไหน ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าฉันมีความจำเป็นเลิศ และมันจะต้องดีขึ้นในทุกๆวัน และสุดท้ายความทรงจำของเขาก็กลับมาจริงๆ หลังจากเขียนคำปฏิญาณออกมาแล้วก็ต้องอ่านมันทุกวัน และมีอารมณ์ร่วมเหมือนกับว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ผมขอยืมหลักการจากหนังสือชื่อ Tiny Habits มาใช้ เพราะอาจจะช่วยให้คุณมีอารมณ์ร่วมง่ายขึ้น คือหลังจากที่อ่านจบ ให้ทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นบวก เช่น พูดว่าเย่สำเร็จแล้ว ยอดเยี่ยม ชนะขาดลอย จะพูดออกมาหรือพูดในใจก็ได้ หรือจะจินตนาการเห็นพลุ หรือเห็นตัวเองเปล่งประกาย ก็จะช่วยให้คุณมีอารมณ์ในแง่บวกได้ง่ายขึ้นครับ และสุดท้ายก็คือเราสามารถปรับปรุงคำปฏิญาณเพื่อให้ทันสมัยและเหมาะกับชีวิตของเราได้ตลอดเวลา ข้อ สาม การจินตนาการถึงเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้น การจินตนาการหรือ visualization คือการทำให้เห็นภาพในใจเกี่ยวกับพฤติกรรมและสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ รวมไปถึงการซ้อมในใจว่าเราต้องเป็นคนแบบไหน อะไรที่ต้องทำเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ เราสามารถจินตนาการถึงเป้าหมายระยะสั้น คือแค่สิ่งที่จะทำสำเร็จก่อนหมดวัน หรือจะจินตนาการถึงเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปก็ได้ สาม ขั้นตอนในการสร้างจินตนาการ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมตัว หาที่นั่งสบายๆ บางคนอาจเปิดเพลงบรรเลงเบาๆด้วยก็ได้นะครับ ปิดตาแล้วทำใจให้สงบ ขั้นตอนที่สอง สร้างภาพในจินตนาการ ตอนนี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ มีอะไรก็ได้ สิ่งเหล่านั้นคืออะไร คุณอยากทำอะไร คุณอยากได้อะไร พยายามเห็นภาพคุณบรรลุเป้าหมาย ในจินตนาการคุณมองเห็นอะไร ได้ยินอะไร สภาพรอบๆตัวเป็นยังไง ตอนนั้นรู้สึกยังไง พยายามเห็นภาพอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งภาพชัดเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระตุ้นให้คุณลงมือทำได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ขั้นตอนที่สาม คือคนที่คุณอยากเป็นและสิ่งที่ต้องทำ หลังจากรู้แล้วว่าต้องการอะไรบ้าง ให้จินตนาการว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ และมองเห็นตัวเองลงมือทำในสิ่งที่จะพาไปหาเป้าหมาย ที่สำคัญคือต้องเห็นตัวเองกำลังสนุกและรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งนั้นอยู่ด้วย ตอนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาจินตนาการว่าตัวเองเขียนหนังสืออย่างมีความสุข สบายใจ เขาจินตนาการถึงเป้าหมายว่าคนอ่านก็มีความสุข และประทับใจกับเนื้อหาของหนังสือด้วย นี่เป็นเทคนิคที่นิยมใช้คู่กับการอ่านคำปฏิญาณ ดังนั้นการจินตนาการและคำปฏิญาณของคุณควรสอดคล้องกันครับ ข้อสี่ การออกกำลังกาย การออกกำลังกายตอนเช้าทำให้คุณตื่นตัวและแจ่มใส เราเลือกวิธีออกกำลังกายที่ชอบได้เลยครับ ข้อห้า การอ่านหนังสือ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร มันก็มีหนังสือจากคนเก่งๆที่ประสบความสำเร็จมาแล้วให้อ่านนะครับ จิมโรนเคยพูดว่าหนังสือคือความรู้ของโลก ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ หนังสือก็มีคำตอบ ห้องสมุดก็มีให้อ่านฟรีด้วยซ้ำนะครับ เขาไม่เข้าใจคนที่ไม่อ่านหนังสือจริงๆ คำถามคือต้องอ่านมากขนาดไหน หนังสือเล่มนี้บอกว่าให้คุณอ่านทุกวัน เริ่มจากวันละห้าหน้าแล้วค่อยๆเพิ่มเป็นวันละสิบหน้าก็ได้ ซึ่งจะใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้น เขาแนะนำให้กลับไปอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองที่อ่านจบแล้วอีกสักรอบ เพราะปกติเราจะไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการอ่านรอบเดียว และยิ่งอ่านมากเท่าไหร่ ความรู้ในหนังสือก็จะเข้าไปสู่ในจิตใต้สำนึกของคุณมากขึ้นด้วย ข้อ หก การเขียนบันทึก หลักการข้อสุดท้ายคือการเขียน การเขียนจะทำให้เราต้องเรียบเรียงความคิด ซึ่งช่วยให้มันตกตะกอนและหาทางออกของปัญหาได้ง่ายขึ้น และเมื่อกลับมาอ่านบันทึกของตัวเองอีกครั้ง คุณอาจจะได้แง่คิดบางอย่างนะครับ และเห็นพัฒนาการของตัวเอง ทำให้ได้กำลังใจและความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มเขียนยังไง เขาแนะนำแบบนี้ครับ จะเขียนในสมุดหรือเขียนแบบดิจิตอลก็ได้ หลังจากนั้นลองวางโครงสร้างของสิ่งที่จะเขียนเป็นหัวข้อคือ วันที่ สิ่งที่อยากขอบคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำสำเร็จ สิ่งที่ต้องปรับปรุง ควรใช้เวลาเท่าไหร่กับ หก ขั้นตอนนี้ ทำจิตใจให้สงบ ห้า นาที อ่านคำปฏิญาณ ห้า นาที สร้างภาพในจินตนาการ ห้า นาที ออกกำลังกาย ยี่สิบ นาที อ่านหนังสือ ยี่สิบ นาที และเขียนบันทึก ห้า นาทีนะครับ รวมแล้วใช้เวลา หกสิบ นาที แต่ถ้าคุณยุ่งมากหรือเพิ่งเริ่มต้น ก็สามารถทำทั้ง หก ข้อนี้ได้ในเวลา หก นาทีเท่านั้น นาทีที่หนึ่ง ตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุข ใช้เวลานี้ทำใจให้สงบหรือจะทำสมาธิก็ได้ นาทีที่สอง อ่านคำปฏิญาณ นาทีที่สาม จินตนาการว่าคุณทำเป้าหมายสำเร็จ และมีความสุขกับสิ่งที่ทำ นาทีที่สี่ เขียนขอบคุณสิ่งต่างๆ นาทีที่ห้า อ่านหนังสือ หนึ่งถึงสอง หน้า นาทีที่หก ออกกำลังกายเล็กน้อย วิธีเปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วัน ทำไมการพัฒนาตัวเองถึงสำคัญต่อการประสบความสำเร็จ เพราะคุณภาพชีวิตของเราทุกคนมาจากคุณภาพของนิสัย ใครที่ประสบความสำเร็จ แสดงว่าเขามีนิสัยที่ช่วยสร้างและรักษาระดับของความสำเร็จ นิสัยคือกิจกรรมที่ทำซ้ำๆจนเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึก และชีวิตก็จะดำเนินต่อไปด้วยนิสัยเหล่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่เลือกนิสัยที่ต้องการ นิสัยจะเป็นคนควบคุมชีวิตคุณ ดังนั้นเราต้องรู้ว่านิสัยแบบไหนช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมาย ในขณะเดียวกันก็ต้องทิ้งนิสัยเชิงลบออกจากชีวิต หลายคนตั้งเป้าว่าจะทำนิสัยใหม่ๆตอนปีใหม่ แต่ทำได้ไม่กี่วันก็เลิก ที่เป็นแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้กลยุทธ์ที่ถูกต้องในการเปลี่ยนนิสัยครับ กลยุทธ์เปลี่ยนนิสัยใน สามสิบ วัน เขาแบ่งการเปลี่ยนนิสัยเป็น สาม ช่วงนะครับ สิบ วันแรกคือช่วงทนไม่ได้ คุณจะเกลียดมันเพราะนิสัยใหม่น่าเบื่อมากและทรมานมาก คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวเพราะเขาไม่ได้เตรียมใจจะเจอกับความลำบากในช่วงแรก และคิดว่าการทำนิสัยใหม่จะทำให้รู้สึกทุกข์ทรมานแบบนี้ไปตลอด แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นครับ คุณต้องสู้กับมันและเชื่อมั่นว่าต้องทำได้ จำไว้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ถ้าผ่าน สิบ วันแรกไปได้ทุกอย่างจะง่ายขึ้น วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เป็นช่วงไม่สบายใจ คุณผ่านช่วงที่ยากที่สุดมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยอยากทำนิสัยใหม่อยู่ดี ดังนั้นการมีวินัยก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตอนนี้ความมั่นใจของคุณเริ่มสูงขึ้น และรู้สึกดีกับตัวเองที่ทำนิสัยใหม่มาได้ไกลขนาดนี้ เป็นช่วงที่นิสัยใหม่กำลังประสานเข้ากับตัวตนของคุณ แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะบางคนคิดว่าขอกลับไปทำนิสัยเก่า สองถึงสาม วันก็คงไม่เป็นไร แต่มันอาจทำให้สิ่งที่คุณทำมา ยี่สิบ วันแรกพังทลายลงไปได้เหมือนกัน ผมขอเสริมข้อมูลจากหนังสือชื่อ Tiny Habits ของ ดอกเตอร์ บี เจ Fogg นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรากำหนดได้ยากว่าจะเปลี่ยนนิสัยได้ในเวลากี่วัน เพราะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองและความยากของนิสัยใหม่ด้วย ดังนั้นถ้านิสัยใหม่เป็นอะไรที่ฝืนตัวตนของคุณมากๆ มันอาจใช้เวลามากกว่า สามสิบ วันครับ เรื่องการเปลี่ยนนิสัยผมอยากให้อ่านหรือลองฟังคลิปสรุป Tiny Habits นะครับ จะได้ข้อมูลเรื่องนี้มากกว่า สำหรับสรุปหนังสือ Miracle Morning ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ